โอเคผมหวัดดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดนะผมแจกโค้ด Free Fire นะวันนี้ นะผมมีโค้ดเดียวนะผมโค้ดเดียว ผมเพิ่งไปหามาผมเป็นโค้ดกล่อง skin นะครับผมมาอันดับแรกเรา
I'm the leader of the pack.
เข้าเกม มานะผมเข้าเกมมา แล้วกดไปที่ปฏิทินนะขวามือนี้ ทุกคนน่าจะรู้ผมแล้วก็กดไปที่ประกาศ แล้วก็โค้ดครับผมแลกโค้ด item กดเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวโค้ดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ นี่อ่ะนี่นะผมโค้ดนี้นะผมกดใช้งานไปเลย กดตกลงครับผม แล้วผมแสดงความยินดีด้วยการจัดของโค้ดไอเทมเรียบร้อยครับผมปะ ก็บล็อก อันกล่องสุ่มนะผมหนึ่งกล่องนะ ในกระเป๋ากล่องนี่ครับผม นี่สามวันนะสามวันกับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอย่างเยอะ ให้เราเราต้องสุ่มอะ เปิดไว้ผม ได้ปืนสกาผมสกา อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ อย่างเท่อะทุกคนอนิเมะได้ใช่ไหมเนี่ย นี่ใส่ใส่นี่
I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack.
โอเคผมใครชอบผม
I'm the leader of the pack.
กดไลค์ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โค้ดไว้ด้านล่างให้นะผมบ๊ายบายครับ